เอาล่ะค่ะมาถึงการทำนายดวงของคนวันศุกร์หลังจากดาวเปลี่ยนในช่วงนี้ ได้ไพ่สะพานบุญ116และ ไพ่ จะบอกว่า จะตำหนิเพิ่มเติมก็ยังไงอยู่แต่เป็นไพ่ดีไม่มีสมาธิ เลข3บอกว่าเราจะได้ทำบุญและก็เป็นคนที่มีบุญวาสนามาก และตอนนี้มันจะมีเป็นไพ่สะพานบุญเกี่ยวกับ อาจจะได้ไปทำบุญได้บริจาคเงินได้ อะไรเงี้ย ด้วยบุญจะส่งผลด้วยในช่วงนี้ บุญส่งผลให้ในเรื่องอะไรก่อนทำไมถึงได้ไพ่ไม่มีสมาธิ สำหรับ คนที่เหมือนนะจะตีไปทำงานไม่ได้ค่อยพักผ่อน ทำงานเยอะทำงานไม่ได้พักผ่อนนั่นแหละ ส่วนสะพานบุญสำหรับ ส่วนมากจะมีคู่อยู่แล้วเขาบอกว่าจะได้คู่คนที่คบกัน